สวัสดีครับ ช่องหลอดมาแล้วนะครับผม วันนี้ก็มีการนำรำอีกอ่าอีกรอบครับ วันนี้รำหลายรอบมากนะครับ วันนี้เราสามท่านนะครับผมเนาะมี เอฟ ซี ผู้ใจบุญมานะครับผมเนาะ มารำถวายขอพรใช่ไหม เอฟ ซี
มาแก้บนด้วยแล้วขอพร
อ๋อ ครับ อ่า เอฟ ซี มาจากไหนครับผม
มาจากใต้
โอ้มาจากใต้เลย
จังหวัดตรัง
โอ้ตังเลยนะครับมาไกลมากเลยครับ เอฟ ซี นะครับผมเนาะ
มามา นั่งเครื่องมาแล้วก็
อ๋อ
มา ออกรถที่เชียงใหม่แล้วก็
อ๋อ
เที่ยวไหว้พระ
ไปเรื่อยๆยาวครับผม
มาวัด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  มีอยู่สามคนพ่อแม่ลูกไปเรื่อย
เออไปเรื่อยๆขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี นะครับผมเนาะอันนี้ เอฟ ซี มาจากตรังเลยนะครับผมเนาะมารำครับ
เมื่อคืนคุณป้าแตนด้วยแต่ไม่ได้เจอ
อยู่ป้าแตนอยู่ทำงานอยู่ที่ไร่ผู้หลวงตัวนี้ ทำกิจกรรมพรุ่งนี้เขามีงานฉลองครบรอบวันเกิดของป้าแตน
เหรอ
นะครับเมื่อเช้าก็มีรำกันไปชุดใหญ่แล้วก็อ่าพรุ่งนี้จะมีงาน เอฟ ซี มีเยอะพรุ่งนี้จะอยู่ที่ไร่ผู้หลวงนะครับ
ก็ติดตามมันตั้งแต่แรกเลย
ครับผม
ตั้งแต่เริ่มแรกที่ว่าน้องยังหาศพไม่พบโน่น
อืมนะครับเนาะเนาะ
ตอนแรกเห็นลุงพลแล้วเออสงสารแก
ครับ
พอตอนนี้เห็นแกสบายเออเราก็ดีใจด้วยเนาะ
อืมครับผม
ถึงได้อยู่คนละภาคก็ใช่แต่ก็คนไทยเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ ครับ
เห็นแกเดี๋ยวนี้แกสบายเราก็ก็มีความสุขไปด้วย
ครับผม รับกี่รอบครับผมสอง รอบเดียว
เออพ่อเขาป่วยอยู่
อ๋อ
มันก็แล้วแต่ย่าสิ
ครับผม
แล้วแต่แก
อืม
พอดีขายขายที่
อ๋อ
ลูกชายเสียกันนี้อยู่ยากพ่อเขาไม่สบาย
อ๋อครับครับ
เพื่อนญาติพี่น้องก็เอาเปรียบ
อ๋อก็
ฟ้องกัน
ก็เลยขายที่มือ
ขายกว่าจะได้ตั้งเจ็ดปีแล้วเลย
ครับครับครับเนาะ
แล้วแกก็
อืม
ก็ขึ้นมาเชียงใหม่แกก็บ่นตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้
ครับผม
ขายได้แล้วก็แก้กันนี้
ครับผม
แต่ที่นี้พูดว่าเออถ้ามีโอกาส
ครับผมเนาะก็มีโอกาสแล้วก็มานะ
เอ อจะจะมาไหว้ปู่สักครั้งนึง
ครับ อืมเนาะ ก็มาแล้วก็เห็นก็สวยงามเนาะ เอฟ ซี เนาะครับผม
ไม่ได้ไปถ่ายรูปมาข้างหน้าเลย
อ่าถ่ายได้ไม่เป็นไรครับ
ก็ให้เข้าได้แล้วอ่ะตอนนี้
ก็ก็เข้าได้ก็ถ่ายอะไรใครก็ถ่ายก็ยืนยืนห่างๆก็ยืนช่วงนี้ก็ถ่ายเข้าไปนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
ยัง ยังไม่เสร็จเรื่องนะ ลูกสาวถ่ายอยู่ลูกสาวถ่ายอยู่ในรถ
ครับครับผม ครับ
ไอ้โทรศัพท์ก็ไม่ซูมได้
อ๋อ
เอาขึ้น
ครับซูมเอาอันนี้ก็เป็น เอฟ ซี นะครับที่มาอ่ารำขอพรนะครับ แล้วก็มาเที่ยวเรื่อยๆนะครับเป็น FC ลุงพลตั้งแต่นู้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมเนาะก็นี่ก็มี
นอนเชียงใหม่
ให้ลำ
แล้วไปนอนเชียงรายแล้วไปนอนหนองคายแล้วไปนอนหนองไม่รู้อะไรตอนอะไรไม่รู้
ไปเรื่อยๆนะ
อ่าเมื่อคืนนี้มานอนท่าพระท่าพนม
ครับ อ๋อคือนครพนม ครับผม
มา เกือบสองอาทิตย์อะ
ครับ
เหลือก็ไปหาที่พัก แถวไหนมีที่พักต้องต้องสกุลเนี่ยเนาะ
สกลเลยพี่จากไปถ้าถ้าไปทางนี้จะขึ้นภูหลวงขึ้นมุกดาหารก็จะกลับย้อนเก่าทางเก่าเข้ามาเทาเตางอยออกสกล
อืมใส่เรื่องที่แก่อะไร
อ๋อ ครับผม
ลูกสาวนั่นแสบ
อืม
ลูกชายปริญญาแล้วเสีย
อ๋อ
เพื่อนมาโป้งโป้งมัน
เหรอ
ยังไม่รู้เลยว่าเรื่องอะไรยังไม่รู้เลย
เออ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 
พี่ก็ไม่สืบด้วยเรามันสืบไม่ลงมัน อยู่กัน
อืม
แต่ตอนนั้นอยู่สุราษฎร์
อ๋อ
ลูกชายก็เลยเสีย
อืม
ลูกก็บอกเออถ้ามีถ้าแม่บอกถ้ามีโอกาสพาแม่มาก็เลยพา
ครับ อืมครับ
ไม่ใช่รู้แห่งนั้นนี่มา เอส
เดี๋ยวนี้จับ จี พี เอส มาได้เลยพี่ตัวเนี้ยมันไปไหนได้ทั่วโลกแล้ว ครับผม ครับ
ที่พาไปเข้าดงก็ป่าต้องหอย
อืม
นี่นั่นน่ะป้าเจ๋ง
อันนี้แม่ออฟครับผมแม่ผู้ใหญ่อ๋อ
อ๋อ
เห็นแม่ผู้ใหญ่นะครับผม
เคยเห็นแต่แกใส่สายยาว
ครับผม
แล้วช่วงหลังๆนี่เห็นไลฟ์กันน้อยแล้ว
ใช่ใช่
เห็นไลฟ์แต่ลุงพลทำบ้านอยู่ข้างหลัง
อ๋อตัวนี้อยู่เราครั
คน
บ
มาน้อยแล้วนะ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับผมเนาะ ก็คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะใครมาแล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์ให้หลอดด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ